ครับก็สำบายดีนะครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็พามาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ พามาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับ กะมาสูบน้ำนะครับ มื้อนี้กะเป็นมื้อที่ 3 นะครับ 3 วัน 3 วัน 2 คืนนะครับ พุ้นครับ รถไถเฮาอยู่ไกลพุ้นนะครับ กะคลองส่งน้ำก็อยู่พุ้นนะครับ กะขวมมา หนึ่ง สอง นะครับ สอง สาม ครับ จุดเป้าหมายก็คือเฮาดันขึ้นมานะครับ นี่ครับ ไฮ่ที่ 3 นี่ครับ ก็เป็นปั๊มนะครับ ท่อพญานาคน้อยนะครับ กะท่อพญานาคน้อยใส่ปั๊มเบนซินนะครับ นี่นะครับ พื้นที่นาอยู่นี่ก็ราวๆนะครับ 50 ครับ 40 50 ไร่นะครับ สูบน้ำเข้ามาก็รอบนี้ก็ถือว่านะครับ ใช้เวลาในการสูบบ่หลายนะครับ บ่หลายมื้อนะครับ รอบก่อนผมมาสูบนะครับ อยู่ 4 มื้อ 5 มื้อนะครับ บ่ได้น้ำนะครับ บ่ได้น้ำเท่ารอบนี้นะครับ รอบนี้ใช้เวลาสูบอยู่ กะเฉลี่ยเบิ่งแล้วก็ถืก 2 มื้อนะครับ 2 มื้อ ประมาณ 2 มื้อครึ่งนะครับ เฉลี่ยเบิ่งแล้วก็ 2 มื้อครึ่งนะครับ เพราะว่ามื้อแรกมาก็ตั้งสูบ ตั้งสูบนะครับ ตั้งสูบครึ่งมื้อนะครับ มาตั้งเสร็จตอนประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยงก็ได้สูบบ่ายนะครับ บ่ายโมงนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องนะครับ ยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับ ก็คลิปก็สิมีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านก็ใช้วิจารณานะครับ ในการรับชมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่แบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ สิพาไปเบิ่งปั๊มเบนซินเฮานะครับ เติมน้ำมันได้เต็มถังนะครับ ก็ประมาณ ก็ทิ้งไว้ก็ประมาณได้ 2 ชั่วโมงน้อยๆแล้วนะครับ 2 ชั่วโมงน้อยๆนะครับ 2 ชั่วโมงน้อยๆนะครับ ก็ย่างเลาะเบิ่งน้ำมันสินะครับ เพราะว่าบางเจ้าเพิ่นก็บ่เอานะครับ เฮาก็ต้องย่างเบิ่งนะครับ เผื่อมีฮูหนูนะครับ มันรั่วตามฮูหนูฮูหยังก็สิได้ปิดนะครับ บางคนก็ถ้าจอบเอาแต่นำเฮาก็มีนะครับ บางคนก็ขี้ถี่มักม่วนนะครับ ก็บ่ค่อยอยากออกนะครับ บ่ค่อยอยากจกทุนนะครับ ให้พามาเบิ่งนะครับ ก็สิเสียงดังแน่นะครับ ก็ขออภัยนำนะครับ ว่าพาไปเบิ่งนะครับ ว่าน้ำมันใกล้เบิดไปนะครับ ปลาค่อน้อยบืนนะครับ ปลากระตัวบ่ใหญ่นะครับ ปลาค่อน้อย ค่อน้อยบืนนะครับ ปลาค่อน้อยบืนนะครับ เขาก็เบานะครับ ปล่อยนะครับ เจ็บบาปมันนะครับ นะครับ นะครับ การปล่อยนะครับ เด้อ บักหล่า กินบ่ทันแซ่บดอกมึงตัวส่ำนี้ นี่ขึ้นมาก็ลงบ่ได้นะครับ ตายนะครับ แข็ง แห้งตายนะครับ ตายแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องนะครับ เครื่องเบนซินนะครับ เครื่องฮอนด้านะครับ เครื่องฮอนด้า มันก็เหลือหลายอยู่นะครับ เหลือหลายอยู่ ถือว่าบ่เปลืองนะครับ ถือว่าบ่เปลือง ถือว่าบ่เปลืองนะครับ ถือว่าบ่เปลืองนะครับ ก็พื้นที่นานะครับ แปลงนี้นะครับ เน้นเอาใส่แปลงนี้นะครับ เพราะว่าแปลงนี้มันสูงนะครับ แปลงนี้มันสูงกว่าเขานะครับ แปลงนี้ พื้นที่ก็เฉพาะแปลงนี้ก็โดยรวมก็อยู่ประมาณ 9 ไร่นะครับ พื้นที่โดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ 9 ไร่นะครับ 9 ไร่ 9 ไร่นะครับ พื้นที่โดยรวมก็ 9 ไร่ ไฮ่นี่ก็บ่ค่อยงามหรอกครับ ไฮ่นี่สิมีข้าวอยู่ประมาณครึ่งไฮ่นะครับ ก็เคียงต้นไม้นะครับ ต้นไม้เนี่ยเห็นต้นทม มาหาคันนาคันนี้นะครับ ก็สิพอมีข้าวแน่นะครับ ก็ยังดีนะครับ ก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พื้นที่ 9 ไร่นะครับ ก็มาหุ่นก็มีข้าวอยู่ห่างๆนะครับ เฮาก็สูบใส่นะครับ มีบ่มีเฮาก็สูบใส่นะครับ ชีวิตชาวนานะครับ ตัวนี้ก็เอาน้ำใส่นี่เทื่อที่สองนะครับ ก็ว่าเอาน้ำใส่นะครับ มื้อสองมื้อก็สิมานะครับ เอาปุ๋ยนะครับ เอาปุ๋ยมาโรยหน้านะครับ เพื่อเร่งให้มันเจริญเติบโตนะครับ ให้ทันฟ้าทันฝนนะครับ ทันราคานะครับ เอามาสูบน้ำนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ อยู่นี่ มื้อนี้ก็มื้อที่สามแล้วนะครับ มื้อที่สาม แต่ว่ากะสิพอนะครับ เก็บมื้อนี้แล้วนะครับ มืดกับฟ้ากับมืดนะครับ มืดซุมื้อนะครับ มื้อวานก็ว่าแต่สิท่วมนะครับ ท่วมอยู่ครับ ท่วมหลุมบวกควายแล้วครับ ตกบ่พอเป็นหยังย้อนนะครับ ก็หลายคนก็รอคอยนะครับ สำหรับท่านใดที่นาบ่อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ มันก็อดทนรอต่อไปนะครับ หญ้าแน่หยังแน่ก็คือจั่งว่าล่ะครับ มันได้เฮ็ดมาแล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดต่อไปนะครับ การเฮ็ดการนี่เฮาก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ นี่นะครับ ปั๊มเบนซินของเฮานะครับ เครื่องนี้ก็ซื้อมาปีที่แล้วนะครับ ซื้ออยู่ ร้านขายอุปกรณ์ นะครับพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างแน่ อุปกรณ์การเกษตรแน่นะครับแถวบ้านนะครับ เสียงดังแน่นะครับ ซื้อแถวบ้านซื้อปีที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งถอดออกจากเครื่องซับหญ้านะครับเครื่องซับหญ้าบดหญ้านะครับ ถอดออกจากเครื่องซับหญ้าบดหญ้านะครับก็เอามาใส่ ตัวนี้นะครับพอดีเครื่องซับหญ้านะครับซื้อ มอเตอร์มาใส่นะครับ ซื้อมอเตอร์มาใส่แล้วก็เลยถอด ปั๊มออกนะครับเพราะว่าเขาใส่มอเตอร์ ในการทำงานกับประหยัดกว่า นะครับกับประหยัดกว่านะครับเพราะว่าค่าไฟเดือนหนึ่งกับบ่กี่บาทนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อยู่คอกงัวนะครับก็ ใส่เครื่องนะครับ ใส่เครื่องแล้วนะครับพอมีไฟไปลงนะครับก็เฮาก็สามารถใส่เครื่องได้นะครับกับประหยัดต้นทุน ในการซื้อน้ำมันนะครับต่อเดือนเฮาไปอีกครับประหยัดได้หลายนะครับ ซื้อมอเตอร์2แรงนะครับเดี๋ยวสิพาไปรีวิวนะครับในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ครับ บ่มีหยังหลายนะครับกับพามาเบิ่งประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอยู่ไฮ่อยู่นานะครับว่าสภาพเขาแบบนี้มันสิได้เกี่ยวน้ำเขาบ่นะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของพอนะครับตัวนี้ก็ประมาณ5 ไร่นะครับ4 ไร่ 5 ไร่ ประมาณนี้นะครับ เขาก็มีหญ้าปนแน่นะครับก็เป็นธรรมชาตินะครับหน้าบ่มีหญ้ามันผิดปกตินะครับคันบ่มีหญ้าเลยนะครับ คันบ่มีหญ้าเลยมันบ่แม่นนานะครับก็ธรรมดานะครับหญ้าแน่หยังแน่นะครับก็จะได้กับพ่อกันคลิปต่อไปนะครับก็ พามาประมาณนี้อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับว่า แต่ละพื้นที่นะครับมันคือกันบ่นะครับ มีหญ้าหลายคือกันบ่นะครับต้นหญ้าต้นบือหน้านะครับ ต่างๆหญ้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับฝากคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะครับน้อมรับทุกคำคอมเมนต์นะครับน้อมรับทุกคำติชมนะครับท่านไหนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ